สั่งเถอะค่ะทุกคนค่ะ โปรตีนแบรนด์ของมิ้นท์นภา ตัวนี้เป็นโปรตีนถั่วเหลืองนะ แล้วรสมอลต์อร่อยมาก ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ทานง่ายมากไม่เหนียวไม่หนืดแล้วก็ไม่ฝืดคอเลยหนึ่งสกู๊ปของเขานะ ให้โปรตีนได้ถึง สามสิบสอง กรัมเลยนะคะ ตัวนี้สามารถชงทานได้กับน้ำเย็นแล้วก็น้ำอุณหภูมิได้เลยนะ ไม่แนะนำให้ทานกับน้ำร้อนนะ ส่วนผสมของเขานะคะ ตัวนี้หลักๆทำมาจากถั่วเหลืองแล้วก็มอลต์เลยนะ แถมยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายเราถึง สิบแปด ชนิดด้วย ไม่พอนะเขามีพรีไบโอติกให้ด้วยนะ ถือว่าครบเลยนะคะสำหรับหนึ่งถุงของเขานะ และตัวนี้คือถุงใหญ่มากนะคะ หนึ่งถุง แปดร้อย กรัมไปเลยจุกๆ ใครที่มองหาโปรตีนนะคะ ตัวนี้แนะนำเลย รสชาติของเขาเนี่ยอร่อยมาก เป็นแบบกลิ่นมอลต์นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หวานน้อยทานง่าย ไม่เฝื่อนคอเลย ไม่รู้สึกว่ากินโปรตีนอยู่ ส่วนใครที่กินมังหรือกินเจนะ ตัวนี้สามารถทานได้เลยนะคะ พูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ จากปกติราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เขาจัดโปรโมชั่นลดเหลือ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท ใครสนใจนะคะ จิ้มในตะกร้าได้